E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งมาบอกว่าชอบ playlist จังเลยอ่ะ เนี่ย ชมเราแค่นี้พี่ขวงคุณผู้ฟัง
อืม
ภูมิใจละ ปากไปถึงหูที่คุณผู้ฟังไม่เห็นเพราะว่าใส่แมสอยู่ คนชมเราแล้วเราทำงานถูกใจเขาเราต้องรู้สึกยังไงคะคำชมนิดๆหน่อยๆเอาไหมเอาค่ะอ่าคำติไม่ต้องส่งบ่อย
เอาสิครับ อือฮึ
ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้ว พอบ้างก็ได้
อืม
ขอคำชมบ้างโหย โหยคำชมและคนไทยเนี่ย ไม่ค่อยชอบชมนะ
อืม
เคยได้ยินไหมพ่อแม่จะไม่ค่อยชม รู้ป่ะประโยคเด็ดที่ตามมาวลีเด็ดวลีเด็ด ที่ไม่ค่อยชมเพราะอะไรคะ จุดจุด
อืม
กลัวเหลิง
อ๋อ
เฮ้อ
อา ๆ ๆ จริง ๆ ๆ
ไม่ชมบ้างอะ
อืม
กลัวเหลิงทำดีก็ดีอยู่แล้ว
อืม
ยังไงนะถ้าถ้าถ้ามัวแต่ชมแล้วใครจะคอยติ จริง ใช่ไหมอันเคยได้ยินคำนี้ไหมเราเคยได้ยินคำแบบนี้กันไหม
อืม อืม อืม
หรือครูอย่างเงี้ยไม่ค่อยชมชมทำไมเดี๋ยวเหลิง ให้เหลิงก่อนเถอะ ชมมาสักนิดนึงให้ได้เหลิงสักนิดนึง
อืม
อ้อมเคยถาม consult นะถามคุณแพมอ่ะเขาบอกว่าบางทีต้องชมบ้างเหลิงก็เป็นอีกหน้าที่ที่เขาให้ไปจัดการ แต่ปัญหาพอไม่เคยชมเลยอ่ะเด็กโตมาด้วยความรู้สึกบางทีอาจจะไม่มั่นใจอ่ะแล้วเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไปแล้วทำไมพ่อแม่ไม่ยอมรับสักทีอ่ะ
อืม
เพราะสิ่งที่เขาทำมันมีคุณค่าหรือมีคนข้างหน้าเห็นน่ะ แล้วบางครั้งมันไปกลายเป็นมาว่า คนทั้งโลกชมแต่แม่ไม่ชมพ่อไม่ชมอ่ะเป็นปมไปอีก
อืม
แล้วจะมาบอกว่าแหมช่าง sensitive เหลือเกิน คนเราภูมิไม่เท่ากันค่ะอย่าไปว่าเวลาคนอื่นเขา sensitive ป่ะพี่กวง
อืม
จริงๆนะคุณผู้ฟังชมบ้างก็ได้ ไอ้เรื่องติน่ะมีคนพร้อมจะชงอยู่แล้วป่ะ
อืม ถูก
ชมบ้างก็ได้ ลูกเราอ่ะไม่ได้เก่งที่สุดในโลกหรอกเราไม่ได้บอกว่าชมซะจนว่าลูกฉันเก่งอยู่คนเดียว แต่ชมให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำความพยายามที่เขาทำอ่ะเราเห็น
อืม ให้เป็นกำลังใจหน่อย
เออว่าเขาเห็นดีไม่ดีก็อีกเรื่อง
อืม
แต่เห็นความเปลี่ยนแปลงนะ เห็นความตั้งใจนะ ชมบ้างเถอะโรงเรียนจะเปิดแล้วนะ
ใช่ ๆ
อ่าเป็นอ่ะบางทีมันเด็กบางทีเรียนพลิกขนาดนั้นเลยนะบางทีขี้เกียจเรียนเลยนะ
อืม
เรียนไปก็ไม่ได้เห็นอะไรแล้วเอาแต่บ่นอยู่ได้อ้าวอืมเซ็งไปอีกนะ
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะ ฝากเอาไว้สักนิดสักหน่อยนะคะคุณผู้ฟังขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งมาชมดิฉันบ้าคำชมอยู่แล้ว ยิ่งบอกว่าสวยด้วยอ่ะ
อือฮึ
happy เลยนะ
ถูกครับ
สวย สวย และสวย <laughs> ใช่ป่ะชมไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้ happy มากเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคุยกันนิดนึงเมื่อวานจริงๆมีคนถามมามาว่าเอ่อพี่อ้อมดูหลานมายังยังแล้ววันนี้เจอแบบว่าคุยธุระกันกับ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 คนที่ทำธุระด้วยกันน่ะนะเขาก็บอกเขาไปดูหลานม่ามาแล้วร้องไห้
อืม
พี่กวงบอกพี่กวงก็ร้องแต่ไม่ได้โฮก
อืม อืม ใช่ครับ
เป็นผู้ชายใจแกร่ง
ไม่ ไม่ อาจจะไม่ได้ touch touch แหละ แต่ว่าเราไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวคนจีนเออไม่รีไม่ relate มากอืม
อาจจะไม่ได้ relate กับครอบครัวคนจีนอะไรแบบนั้นแต่คนที่เขาแบบนึกถึงและใช้ชีวิตอยู่กับผู้สูงอายุหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบผูกพันและสัมผัสได้
อือๆ ใช่
ไม่ธรรมดาค่ะสองร้อยล้านแล้วนะคะ
อืม
กว่าด้วยนะคะบิวกิ้นไม่ใช่พระเอกร้อยล้านนะคะเป็นพระเอกสองร้อย
เกินแล้ว อืม
จะไปกี่ร้อยเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนั้นก็เรื่องหนึ่งส่วนใครที่ไปดูมาแล้วส่งความประทับใจของคุณไปให้คนอื่นได้เลยในขณะที่ดิฉันเนี่ยเดี๋ยวดูแน่นอนเพราะว่ายังไงก็ต้องดู
ใช่ ครับ
แต่ตอนนี้เล็งในนั่นก่อนใน Netflix อะธี่หยดปะ
ธี่หยด ใช่ครับ
เออแล้วเพื่อนถามดูไปดูที่ธี่หยดหรือยัง
อืม
อ๋อไม่ดูทำไมอะอ๋อเมื่อคืนกูอยู่คนเดียว <laughs> อยู่คนเดียวใครจะกล้าดูว่าตอนคืนก็กวงอ่ะคุณผู้ฟังอ่ะก็ขู่กันไว้ตั้งว่า
ไม่
มันจะมีซาวมีอะไรอ่ะ
อา เราจะแจ้งก่อนว่า ธี่หยดอะค่อนข้างจะมี เรียก ที่เขาเรียกว่า jump scare เยอะหน่อยอืม
เอ้ยเพราะฉะนั้นถ้าอยู่คนเดียวตอนคืนใครจะดูจะบ้าเหรอ
อืม
จะไปหาเรื่องทำไมเราดูตอนแสงเปรี้ยงๆ
อืม
สักประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วเราก็สั่งป๊อปคอร์น
อืม
แล้วเราก็เน้นไปทางจกป๊อปคอร์นจนป๊อปคอร์นหมดไปสองถุงผสมกันรสเค็มกับรสหวาน
ครับ
ธี่หยดเพิ่งดูไปได้สิบนาทีพอถึงจังหวะหนึ่งไม่ไหววะ
อืม
พอจ้องลงไปแล้วเห็นหน้าคนที่ดูเหมือนผีเปลี่ยนไปดูอย่างอื่นดีกว่า
อืม
ไปดูสารคดีที่ฆ่ากันเลยดีกว่า
ครับ
มันยังรู้สึกเข้าใจกว่า
อืม
ที่หยดหลอนนะพี่กวง
ครับ
หลอนไหม
ก็ดีนะ
ไม่ดูกลางคืนไม่ได้ดูกลางคืนไม่ได้
ผมว่ามันบันเทิงนะ มันสนุก
เออไม่ความบันเทิงไม่ได้มาในรูปแบบผี
อ๋อครับๆ
ไม่โอเค
อืม
คุณผู้ฟังไม่ต้องมาบอกว่าอ้าวเคยบวชแล้วทำไมกลัวผีคนละเรื่องอะ
คนละเรื่องใช่
เป็นคนค่ะเป็นคนพระถามพระดิพระไม่ใช่พระรูปปั้นนะพระกลัวผีก็เต็มไปหมด
พระกลัวผีเยอะแยะครับ <chuckles> ครับ
พระเนี่ยแทบจะพกพระไว้ยันผีอยู่แล้วว่าบางคนอ่ะถูกป่ะ
อืม ครับ
จะบ้าบอไม่ได้ไปนั่งปรงอสุภะจะบ้าเหรอผีผีไม่ใช่เพื่อน
อือ ๆ ครับ
ไม่เคยเจอไม่ได้แปลว่าชอบถูกไหม
ถูกต้อง
เราต้องดิวกับผีได้แต่ไม่พร้อมเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นขอบคุณสำหรับคนที่แจ้งว่าหลานมาดีพี่อ้อมไปดูสักที
อืม
เดี๋ยวจะไปนะคะตอนนี้เอาทีละเรื่องก่อน
อืม
ซ้อมร้องเพลงก่อนร้องเพลงก็ยังซ้อมไม่เสร็จ
ครับ
เพลงก็ไม่ได้มีเยอะ
ครับ
แต่จำเนื้อไม่ค่อยได้มันร้องวนไปวนมา
อืม
อันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งที่จะถามคุณผู้ฟังบอกว่าไม่กล้าดูสักเรื่องร่างทรงก็ไม่ดูธี่หยดก็ไม่ดูแต่ร่างทรงอ่ะคนที่มีปัญหาเรื่องปวดหัว
ครับ อืม อืม
มุมกล้องมันอาจจะดูไม่ได้มันเหวี่ยงนะ
อากล้องจะเหวี่ยงหน่อยอืมอืม
อันนี้ไม่ได้อันนี้พูดได้ร่างทรงเนี่ยดูไม่ที่ไม่ดูไม่จบเพราะไม่ใช่กลัวไม่ใช่ปัญหาเรื่องกลัวร่างทรงไม่กลัว
อืมอืม
เออร่างทรงไม่กลัวแต่มีปัญหาตอนดูแล้วจะอาเจียน
อืม
ต้องวิ่งออกจากโรงเพราะหัวจะฟาด
ครับ
คือมันเอือมันมันมันเมา
อืม
ใช่ไหมคุณผู้ฟังบอกดูรอบสองก็ไม่รอดร้องเบาๆทัดใจบางคนก็พูดเรื่องพ่อแม่ชม พ่อแม่ชอบชมค่ะ แต่ถ้าทำตลอดจะเก่งกว่านี้นะอ้าวเขาก็ add on ให้ไงแต่เขาก็ยังชมก่อนป่ะ
ใช่
ถือว่าดีเนี่ยอ่ะก็เป็นความผูกพันเชื่อสิใดๆในคำชมเวลาที่เราตกที่นั่งลำบากอ่ะเราจะรู้สึกว่าเออเราจะมีความภูมิใจบางอย่างอยู่นะแล้วเราก็จะฮึบสู้ใช่ป่ะ
อือฮึ
ก็ดีนะคะก็ขอบคุณในคำชมเขาด้วยก็ดีนะ แต่สิ่งที่เราจะถามคุณผู้ฟัง ถามคนรุ่นนี้แหละเขาคนทุกคนเนี่ย ถ้าอ้อมพูดคำว่าพุ่มพวง
อืม
ถามจริงๆถ้าอ้อมพูดคำว่าพุ่มพวงคุณนึกถึงอะไรเอาซื่อๆเลยความรู้สึกแรก
อืม นักร้อง
คุณคุณกวางคิดนักร้องอ่าน นักร้อง
อืม
ถ้าอ้อมพูดถึงพุ่มพวงคุณคิดถึงอะไร
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น ประกันติดโล่โบรกเกอร์ โดยเงินติดล้อ โทร หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง และออสเทคอาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love
อังคารที่ผ่านมานะคะใครพลาดไปไม่ได้ฟังคุณอุ้มอิ่มนะคะติดตามย้อนหลังค่ะส่วนอังคารหน้าคุณต้นกล้าคืนพุธมุดผ้าห่มมาคลุมโปงไปด้วยกันกับเพชรเต็มขวดซิเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียว ประกันหมดโทรหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งประกันติดโลโบรกเกอร์โดยเงินติดล้อบริการด้วยใจตั้งแต่ขายยันเคลมออสเทคซูเปอร์ฟู้ดอาหารสุนัขและแมวมีเนื้อสด grain free superfood slow carb หรือ complex carb นึกถึงออสเทค
อังคารคลุมโปง